คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UFA 25 HR Hand of Midas ค่าย Pragmatic Play มาดูสิ วันนี้จะรอดไม่รอด300 2,100 4,800 4,800แล้วกันไป เบ็ด16เองนะครับแต่ว่าซื้อ 4,800 นะ300เท่าอ่ะ ตุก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  เชี่ยมี2ตัวหนึ่ง3ตัวหนึ่ง18รอบครับ เอ้ากี่รอบก็ว่ากันไปตามนั้นแหละ ถ้าวายมาแต่วันมันก็จะดีอ่ะ ไหนอ่ะ ไปขี้ เฮ้ยมาทีละ2แต่เป็นวายเดียว ต่อดิ มาแล้ว10รอบครับแน่นๆไป แน่นๆไป ขอวายตรงนี้ขอตรงไอ้แก่เนี่ย ลงมาให้หน่อย เออ วายเดียวทั้งนั้นน่ะ6รอบ แตก240กูจะบ้า ซูเปอร์พับ722 3รอบมาสู้ๆเอาตัวละครมาหน่อย เออ280รอบสุดท้ายครับ ไม่มีตัวละครเลยว่ะ โอเคเจ็บไม่เยอะพอรับได้ ในวันนั้นใจฉันมันอ่อนแอ 6,000 จัดไป จนดูเหมือนคนเสียความมั่นใจ ยิ่งนานยิ่งหลงมายา ไม่ต่างจากเดิมเลย เมื่อกี้18รอบนี้19ป่ะ โอ้ มือนรก มา Y3 สวย ตำแหน่งดีด้วยนะตรงกลางพอดีเป๊ะ ขอข้างหน้าครับ แถว2ลงได้ละรอบเนี้ยนั่นแหละ วายคู่ดูสง่า เพิ่มมา ไหนไป4 3 2 13รอบเหลือๆน่ะ ออกมา แก่มา5 5 2 มาวายมา อย่านิ่งอย่านิ่ง9รอบเฮ้ย โอ้โหมาแค่2ตัวว่ะ วาย3ด้วย แต่รอบเหลือแค่4รอบครับเอาพระราชามาดิ แก มันชนะกันน้อยนะชนะแค่3แถวตรงเนี้ย รอบสุดท้าย เฮือ โดนไปอีก แต่ยังดีที่พอคืนมาอยู่นะ มาไม้นี้แล้วก็ไม้หน้าเทไม้นี้ถ้าไม่แตกนะ เฮ้ยให้มันเกิน20รอบหน่อยลูกพี่ โอ้โหข้างล่างแม่งหนึ่งหมดข้างบนมานึกว่าจะดี20พอดีเลย เฮ้ย ไปครับ กริบ ดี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  ขอตรงนี้ตรงกลางเลยตัว A เนี่ย โบ๊ะ โบ๊ะ ไม่ใช่ละ เงียบสงบ อ่ะแถวเดียวกันนี่แหละ เพื่อ โอ้โหพระราชากู เกิน600แน่ๆ ถ้าเกิน600เราไม่ได้ไปต่อนะครับ กวนตีนไหม ใส่ไปดิ 9,600 ไม่พอ งั้นใส่ไม้กลางแล้วกัน 9,000 ก็ไม่พออีก 10,800 ไป ขอ25รอบโชว์ดิ ได้เท่าไหร่วะ20เหมือนเดิมแล้ว21 20หมดแล้วนะเว้ย ออกยากจริงๆ มาก่อนตรงไหนก็ได้มาก่อนขอให้มาทุกตาก็พอ เฮ้ยมาได้แล้วเฮ้ย โอ้ เออ สักที8รอบครับ พระราชามา ตัวละครมาแกมา 2,800 7รอบ วายเพิ่มหน่อยดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางข้างบน3รอบสุดท้าย พระราชาสักดอกดิ โอ้ จบด้วยพระราชาก็ยังดีวะ มา จริงๆเราตามทุนไม่เยอะนะครับแต่ทำไมเราเล่นหนักจังวะ ใส่ไปดิ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง 13,500 ไปครับ อยู่กับเธอฉันคงตายทั้งที่ยังให้ใจ รักมากเท่าไหร่ ชีวิตไม่พ้นอยู่แถวๆเนี้ย19 20 ไป สงบมาก นั่นแหละ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ชวนเพื่อนมาเยอะ ชวนเพื่อนมาดิ ชวนเพื่อนมาดิ มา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  เฮ้ยรอบเหลือน้อยแล้วนะ เออ สี่รอบครับไม่มีวายเพิ่มเลย อยู่ข้างล่าง2ตัวดูดิ สงสัยจะยับ2รอบไม่น่าจะพลิกอะไรได้แล้วล่ะ รอบสุดท้าย เฮือ 9,000 เป็น 12,000 12,000ทำอะไรได้ พอดี ไปเบ็ด40เรียงกันสวยงามเชียว ไม่เอาสวยครับ เอาแตก เฮ้ยรอบน่าจะเยอะอยู่ มี3 2ตัว2 4ตัว โอ้23รอบอยู่ มานี่แหละพี่ขอนะน้อง เรียบร้อย ไปแล้ว3รอบไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วหนึ่ง ต่อเลยครับ อย่าเงียบสิ ต้องแบบนั้นไอ้สอง ปักปัก มันต้องแบบนั้นรอบเหลือเยอะๆแบบนี้แหละพี่ชอบ อีกตัวหนึ่งตรงนี้พอเลยขอแค่นี้พอ ไม่มา ขอหน่อยขอหน่อยอีกตัวหนึ่ง ตัวเดียวนะ14รอบ พี่ขอมัน เกือบ มันต้องลงตรงนี้เว้ย แต่เอามาไว้ก่อนตรงไหนก็ได้เอามาก่อน ไปลงที่เดิมเฉย งงมากแม่ เซนเซไป2,700ขอหน่อยวายอ่ะขอเพิ่มหน่อย ข้างบนก็ได้ ตรงไหนก็ได้มาเหอะ พระราชา8รอบครับ เฮ้ยวายจะนิ่งขนาดนี้เลยเหรอ ลงที่เดิม2อันเลยโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยลูกพี่ มันสมควรที่จะแตกแล้วตานี้ ก็แก๊กแก๊กว่ะ โอ้โห วายค้างอยู่นี้ประมาณ10กว่ารอบครับไม่มีเพิ่ม แต่ก็ได้คืนมา 17,000เอาไงกันดี เราจะสุดทุกไม้เลยเหรอแต่เราแตกมา2ไม้แล้วนะบวกมา2ไม้แล้วมันจะให้เราแตกอีกเหรอ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้4ตัวไหม 15,000ไม่เอาเอา5ตัวดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน 13,500 ครับไป เรียบร้อยเลยแม่งมี2ตัว โอ้โหกู17รอบ เรียบร้อยครับ <coughs> รอดยากแล้วตอนนี้ เจ็บจุงเบย แล้วมันมาตอนเนี้ยมันเกิน 1,350 แน่นอนแหละเหลือ2รอบอะ 1,350 คือยอด 10% ขั้นต่ำที่เราซื้อนะ เห็นปะ โคตรเกลือ เฮ้ย ไม่พออีก จะซื้อ 6,000 ก็ไม่ได้อีก ปั่นเอาแล้วกันเบ็ด60เปิดอันนี้ด้วยมา นี่เปิดหรือปิดวะ ขอ 6,000 ได้ปะ โอ้เกือบเข้า โบ๊ะ โบ๊ะ นี่ขนาดเปิดนะเนี่ย ไม่ได้ลุ้นหาเลยครับ สุดจัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สักแถวสักแถว ไม่ลง สุดในรุ่น ไป 4,500 หมดแล้ว9 รอบพอ14 รอบ น้อยกว่าซื้อ5ตัวอยู่3รอบ มาอะไรเกิดขึ้นได้วะ ไหนอะ ไหนอะวาย โอ้นอนนา ออกยากเหลือเกิน ผมว่าเกมนี้เดี๋ยวผมต้องกลับมาแก้แค้นแบบ จังๆสักทีว่ะ คือจะเตรียมงบมาแบบ เขาเรียกไงนะ หยอกมันไม่ได้อะ ได้หมุนต่อครับ9รอบนี้ ไปต่อ แต่ก็ได้ไม่เกิน450เท่าไหร่หรอกผมว่านะ เนี่ยขาด50 บาทก็จบแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่ให้ แม่งเลี้ยงใครชิบหาย ยังอีก เอาให้สาแก่ใจ โอเคจบแล้วครับ1,000ไปพอละ27 free spin เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าจัดหนักแน่นอนไปแล้วครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ